กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมอาร์ตนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งที่จำเป็นที่ควรซื้อนะ ก็จะแนะนำว่าแต่ละวันควรซื้ออะไรบ้างนะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรพลาดในแต่ละวันเป็นบางหัวข้อนะ อย่างแรกเรากดมาที่ร้านค้านะ ยากำลังนี่ซื้อให้หมดนะ เพราะว่าเรายิ่งเวลไวถือว่าดีมากนะ เพราะว่ามันจะปลดล็อกสินค้านู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย แล้วก็ปลดล็อกกิจกรรม ช่วงเล่นแรกๆควรซื้อให้หมดเลย แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะ ส่วนตรงนี้นี่บางคนอาจจะลืมนะว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้จะมีให้หายันเทพยันแทนที่นะ แล้วก็ป้ายเลือกคนดีนะ ซึ่งมันต้องเติมนะผม <laughs> คงยากเกินไป โอเคมาตรงนี้ต่อ แต่ละวันเราสามารถรีไอ้ตรงนี้ได้นะ ก็คือร้านค้าขุนพลนะ ไอ้แต้มตรงนี้เราได้จากการย่อยขุนพลนะ ตัวที่ควรซื้อเลยนะ ก็จะเป็นพวกตัวแดงนะ แล้วก็ยาทะลวง พวกยาทะลวงอะไรเงี้ย ก็จัดไป ยาทะลวงนี่ใช้ในการข้ามขีดจำกัดใช้โอ้เยอะหลายอย่าง ก็จะมีตัวละครแดง แล้วก็ตัวละครที่เราต้องการซื้อนะ เช่นตัวละครที่เราใช้นะ ตัวแรกๆที่ควรเอาก็จะเป็นเตี่ยวครับกับเตี่ยวเกี้ยวนะ โอเคนะ ต่อมาตรงนี้ก็จริงๆซื้อให้หมดเลยก็ดีนะ แล้วก็มีขุนพลบางตัวที่ซื้อก็ดีเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม ร้านค้าประลองก็จะมี ถ้าใครจะเอาที่หนึ่งก็ได้อีกนะ นี่ได้อาวุธ อันนี้ผมก็ได้แค่นี้นะ แต่ละวันก็ควรมาซื้อตรงนี้นะ อย่างน้อยนะ อย่างต่ำๆก็อันนี้ยาทะลวง แล้วก็ยาทะลวงตรงทางขวา ต่อมาเป็นร้านค้านะ ร้านค้าตรงนี้ก็ต้องซื้อนะ นี่ซื้อตามนี้เลยนะ ควรซื้ออย่างยิ่งนะ ซึ่งผมก็เก็บสะสมอะไรไว้นิดหน่อยนะ เพราะว่าพอดีผมใกล้จะได้ชุดขั้น2แล้ว ก็เดี๋ยวจะซื้อชุดขั้น2เลย แล้วก็มาตรงนี้ อ้อพูดถึงตรงนี้ก่อน เราจะเลื่อนขั้นตามลำดับนะ ก็สมมติตอนแรกช่วงแรกๆก็ซื้อนี้ไปก่อน ไปไกลๆหน่อยก็ซื้อนี้ใช่ไหม ก็เราเล่นตามลำดับด่านอะยิ่งด่านเยอะยิ่งด่านยากเราก็ต้องซื้อให้มากขึ้นคอยแบบ balance พลัง balance พลังก็ประมาณว่าแบบให้แค่ผ่านด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพลังเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละวัน อย่าเพิ่งไปแบบโอ้มีเยอะก็ยัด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 ไป แบบนั้นมันจะเราอาจจะผ่านได้ช่วงแรกก็จริงแต่ว่าทรัพยากรก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นใช่ไหมล่ะแบบทรัพยากรก็หมดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง แต่ละสัปดาห์มันมีกิจกรรมของมันอยู่แล้วอะอย่างเช่นโจโฉ แตงโมนู่นนี่นั่นอะ ถ้าเกิดเพื่อนได้ของซ้ำมาแล้ว เพื่อนทำไงอาจจะต้องย่อยหรือเปล่าหรืออะไร ใช่ไหมล่ะมันมีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเราให้เราเล่นตามกิจกรรมดีกว่าอย่าไปเร่งมันจน เสียทรัพยากรมากเกินไปนะยกเว้นจะเป็นสายเติมนะเติมหนักก็จัดไปครับโอเคต่อไปก็มาตรงนี้นะตารางตรงนี้นะผมแนะนำนะให้เก็บแต้มบนไว้เพื่อรอซื้อของส้มทีเดียวเลยนะ หรือว่าอาจจะเอามาย่อยทีหลังก็ได้นะซื้อพวกม่วงแล้วก็เอามาย่อยทีหลังส่วนสิ่งที่จำเป็นที่ต้องซื้อก็คือเนี่ยแหละพวกส้มเนี่ยแหละ แต่ละทีมก็ ใช้ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันใช้ว่าแค่วันละ10 ชิ้นเท่านั้นนะซื้อได้แค่วันละ10นะ ต่อมาร้านค้ากองทัพนะ ไอใบพวกนี้นะควรซื้อเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็ตรงนี้ด้วยนะอ่ะอันนี้ แล้วก็อันนี้ ควรซื้อทุกวันนะตอนเนี้ย แล้วก็เศษตัวละครแล้วแต่ตัวที่เราเล่นนะ แป๊บนึงนะ อ่ะ นี้ ควรซื้อนะ แล้วก็พวก ตัวใบม่วงเนี่ย มันมีการเพิ่ม status ด้วยนะ ทำไมผมถึงต้องซื้อและสะสมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นั่นก็เพราะว่าไอ้ใบแปลงร่างพวกเนี้ยมันให้ status ด้วยนะเวลาจับคู่อ่ะเห็นป่ะ นี่พลังโจมตี800เห็นไหมเยอะนะ จับคู่จับคู่จับคู่ เห็นป่ะ มันได้เยอะนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ คือเราเอามาเราแต้มเหลือเราก็มาซื้อแล้วเราก็ได้ของนะ นี่แหละคือร้านค้ากองทัพเป็นวิธีหนึ่งในการ เพิ่มค่าพลังนะ นั่นก็คือจับคู่ใบแปลงร่างนะ ต่อมาก็ไปดูที่ศาสตรานะศาสตราที่ควรซื้อทุกวันก็จะเป็นอันนี้นะศาสตราส้มทั่วไป แล้วเราก็รีแล้วซื้ออันที่เรามีตัวที่ควรทำก็คือพวกตัวซับก่อนนะตัวที่ควรเอาไปทำก็จะเป็นตัวเสี่ยวเกี้ยวนะ เสี่ยวเกี้ยว บางทอง อะไรเงี้ย สำหรับผมนะ เนี่ยตัวเสี่ยวเกี้ยวเพราะว่าทำให้ได้บัฟโลมันตะนะ ควรเร่งเสี่ยวเกี้ยวก่อนโอเคนะ โอเค ต่อไปก็ ไร้ค่าสัตว์ตายข้ามไปนะต่อมาตรงนี้นะ ไอตัวตรงเนี้ย มันจะมาทีหลังนะ ก็จะผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งมั้ง ตัวนี้ถึงจะมา ถ้าเพื่อนจะรอก็ได้นะ แต่ผมแนะนำก็เก็บทุกตัวนะ เพราะว่า สัตว์เทพ ผมอัพไอ้นี้ก่อนนะกวางนะ เพราะกวางนี้ เซิร์ฟจีนนี่ใช้กันเยอะมากนะ ก็ผมคิดว่าน่าจะดีสุดของเขาแล้ว ส่วน เทพอสูรนี่ก็ควรเก็บทุกตัวนะ เพราะว่า status ด้านล่างอ่ะมันโหดมากนะ เห็นปะ เพราะงั้น ควรเก็บนะ ผมก็สะสมซื้อตัวนี้อยู่นะ ก็ค่อยๆเก็บไป เห็นคลิปล่าสุด ที่ผมเปิดมาล่ะ เปิดโคตรเกลือเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะเกลือยังไง โอเค แล้วก็ แป๊บนึงนะ ผมเช็คก่อน ผมก็แค่ VIP 2 นะ เอาของม่วงช่วงต้นเกม วันแรกอะผมว่าเอาเติมสักหนึ่งอะเพื่อเอาของม่วงนะ มาเนี่ย ตรงเนี้ย มาทำให้ผ่านด่านไวนะ ถ้าเราผ่านด่านได้ไวก็ EXP จะไวตามด่านด้วยนะ บางคนอาจจะไม่รู้นะ ยิ่งด่านไกล EXP จะได้เยอะขึ้นนะ ส่วนตรงนี้นะ อยู่ตรงไหนวะ หนึ่งนะ นี่ ส่วนใหญ่ผมก็จะสลับกันนะ เป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ เข้าใจปะโอเคนะ ประมาณวนอยู่3อันนี้ แล้วแต่สิ่งที่ขาดนะ บางทีนานๆทีผมก็จะมาอันนี้บ้างนะ โอเค ส่วนกิจกรรมนี้ทุกครั้งที่มันมาซื้อให้หมดทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม กดให้หมดทุกอย่างไปเลย โอเค ส่วนตรงนี้กิจกรรมมันจะวนไปเรื่อยๆนะ ผมก็ทำคลิปที่แล้วนะ จากการไอ้นี้ไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ฟื้นค่อนข้างฟื้นมาแล้ว ก็เล่นอวยหยงเรื่อยๆนะ ถ้าอยากรู้เทคนิคอะไรก็มาถามได้นะ เลยจอน ตึกแร่ ต้นไม้เทพ ต้นไม้เทพ ตรงเนี้ยเราสามารถรับนู่นรับนี่ได้อีกนะ เลื่อนขั้นได้อีก แต่ผมเลื่อนขั้นไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีบางอย่างที่ไม่รู้ก็คือแท่นน้ำค้าง แท่นน้ำค้างก็อยู่ตรงฝั่งนี้นะ ต้องมาอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ บางคนอัพไว้ก่อนก็ยังได้นะ ป่าไม้ไผ่นะ เห็นปะ นี่ขาดหญ้าเขียว ซึ่งไอ้พวกนี้ก็ได้จากประมูลกองทัพเท่านั้นนะ ที่ร้านค้าเทพศูนย์ เหลืออะไรอีกบ้าง ผมขอนึกแป๊บนึงนะ อ๋อศึกราชานี่ลงกันทุกวันอยู่แล้วต้องเล่นใช่ไหมล่ะ ต้องเล่นทุกวันนะ อ้าวชิบหาย ก็มาซื้อตรงนี้นะ ทุกวันนะ เลือกเอาเลยอยากได้อะไร มันจะเป็นตามฤดูการแข่งขันนะ ต้องซื้อก่อนฤดูการแข่งขันจบนะ เข้าใจปะ ก็มันมีซีซั่นของมันอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ตลอดนะ ก็จะจบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ โอเค ก็หมดละ น่าจะหมดแล้วแหละ ผมคิดว่านะ ผมพาชมใบ การซื้อ พวกนี้เรียบร้อยแล้วก็โอเคก็ไม่มีอะไรละ เห็นบางคนถามเยอะไงว่าหาจากไหน มันก็ได้จากตรงนี้แหละ แล้วก็ยังมีอีกก็คือได้จาก การประมูลก็มีนะ แล้วก็แล้วแต่กิจกรรมที่มานะ ต้องรอกิจกรรมนะ คลิปหน้าจะเป็นการทำสิ่งที่ไม่ควรพลาดในแต่ละวันแล้วกันนะ แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่การ ทำตัวละครยอดฮิตในศึกราชานะ ก็จะเป็นยศก่อนเงินนะ ก่อนเงินนะ เป็นคลิปหน้าจะเป็น ก่อนไปเงินพอเงินปุ๊บจะมาเจาะลึกการเลือกตัวก็การแบนตัวละครเงินกันนะ ว่าหลังจากที่ยศขึ้นไปยศเงินใช่ไหม ผมก็กำลังลองอยู่เนี่ยดูดิ เงินอ่ะโอ้ผมงงอยู่นะกำลังงงกับการแบนนะ เพราะมันมีการแบนตัวละครด้วยอะไรด้วยนะ ค่อนข้างยุ่งยากขึ้นเยอะเลย แบนตัวละคร3ตัวแล้วก็สัตว์1ตัวนะ อะไรเงี้ย ขอผมศึกษาอีกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะ วันนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกัน คลิปหน้าจะเป็นการสิ่งที่ควรทำในแต่ละวันที่ไม่ควรพลาดเลยนะ โอเค เจอกันครับทุกคน